ดาวเรืองเป็นไม้ดอกที่ตลาดมีความต้องการเป็นอันดับต้นๆ ทำให้การซื้อขายมีความคล่องตัว จำหน่ายได้ราคาดีตลอดทั้งปี ที่สำคัญวิธีการปลูกและการดูแลก็ไม่ยุ่งยาก เป็นพืชใช้น้ำน้อย ดาวเรืองจึงเป็นที่สนใจของเกษตรกร ทั่วทุกภูมิภาคในปัจจุบัน เทคนิคการเพาะกล้าดาวเรืองให้มีเปอร์เซ็นต์การงอกสูง ต้นแข็งแรง เริ่มจากการเลือกใช้วัสดุเพาะ แนะนำให้ใช้วัสดุสำหรับการเพาะกล้าโดยเฉพาะ ซึ่งมีข้อดีตรงที่มีค่าความเป็นกรดและด่างที่เหมาะสม มีความร่วนซุย ซึมซับความชื้นได้ดี ช่วยให้รากเดินได้ง่าย ที่สำคัญต้องไม่มีเชื้อโรคและสารเคมีปลอมปน เพราะมีผลต่อการงอกและความแข็งแรงของดาวเรืองโดยตรง นำวัสดุมาเกลี่ยใส่ถาดเพาะให้ทั่ว ไม่ต้องแน่นมาก จากนั้นนำเมล็ดพันธุ์ดาวเรืองมาปักลงในถาด โดยให้มีส่วนสีดำทิ่มลงไปในวัสดุเพาะ เหลือเฉพาะส่วนสีขาว ซึ่งเป็นเกสรเอาไว้ด้านบน
มันงอกแล้วมันก็จะแตกปีกขึ้นไปแต่ถ้าเอาปลายลง มันตายอ่ะ เนี่ยเท่านี้ทิ่มลงไปให้จบเม็ดดำให้เกสรขึ้น เนี่ยนะแล้วต้องดินมีเดียเท่านั้น เพราะว่าดินมันไม่สะสมเชื้อเมื่อก่อนเนี่ยเราเคย เอาดินถุงมาล่อนใส่ตะแกรงล่อนแล้วมันติดเชื้อพอติดเชื้อมันเหมือนมะเร็งอ่ะค่อยๆกลืนกินเข้าไปเพราะดินมันมีเชื้อ
หากทิ่มเมล็ดพันธุ์ผิดด้าน รากที่โผล่ขึ้นด้านบน เมื่อสัมผัสกับอากาศก็จะแห้งตาย ทำให้เปอร์เซ็นต์การงอกต่ำ หลังจากปักเมล็ดดาวเรืองลงในถาดเรียบร้อยแล้ว ให้ใช้ฟอกกี้ หรือที่ให้น้ำแบบพ่นฝอยฉีดให้ทั่ว ไม่ควรใช้บัวรดน้ำ เพราะจะทำให้เมล็ดกระเด็นออกจากถาดได้ นำไปวางไว้บริเวณที่มีแสงรำไร 5 วัน รดน้ำวันละครั้ง จากนั้นนำไปตากแดด โดยนำถาดเพาะกล้าไปวางไว้กลางแจ้ง เพื่อให้ต้นกล้าชินกับความร้อนของแสงแดด จะได้ไม่เหี่ยวเฉาเมื่อนำไปปลูก แต่ระหว่างนี้หากวัสดุปลูกแห้ง ต้องให้น้ำทันที วิธีนี้จะทำให้เมล็ดพันธุ์มีอัตราการงอกสูงถึง 95% และต้นกล้ามีความแข็งแรง พร้อมที่จะให้ผลผลิตที่ดีได้ เมื่อต้นกล้ามีอายุได้ 10-15 วัน หรือสังเกตบริเวณลำต้นของต้นกล้าเป็นสีแดง เมื่อดึงขึ้นมาจากถาดเพาะจะเห็นรากเดินเต็ม ให้นำไปลงแปลงปลูกได้ ติดตามเทคนิคและกลเม็ดต่างๆ ด้านการเกษตรได้ที่นิตยสารเกษตรกรก้าวหน้า นิตยสารสร้างสรรค์สาระเพื่อชีวิตที่ดีกว่าของเกษตรกร